ต้มยำปลานิลน้ำข้น อร่อยอร่อยมีขั้นตอนและวิธีการทำอย่างไรไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้หนึ่งพาท่านผู้ชมนะคะมาทำต้มยำปลานิลด้วยกัน วัตถุดิบหลักของเราก็จะมีปลานิล กะทิ เครื่องต้มยำของเราก็จะมีข่าตะไคร้หอมแดงกระเทียม เกลือ รากผักชี ซุปก้อนครึ่งก้อนค่ะ ใบโหระพาผักชี ใบมะกรูด พริก มะนาว พริกแห้งคั่ว วัตถุดิบหลักๆ ก็จะมีแค่นี้ค่ะ วันนี้หนึ่งใช้น้ำกะทิสดในการทำต้มยำน้ำข้นของเรานะคะ น้ำกะทิหนึ่งจะใช้ประมาณ1ถ้วย หลังจากที่ใส่ลงไปแล้วนะคะ เราก็มาใส่เครื่องต้มยำที่เราเตรียมไว้ทั้งหมดเลยค่ะ หลังจากใส่ไปแล้วนะคะ ก็คนให้เขาละลายนิดนึง แล้วก็เคี่ยวต่อไปรอจนกระทั่งน้ำต้มยำของเราเดือดค่ะ เมื่อน้ำต้มยำของเราเริ่มเดือดก็ให้นำปลานิลที่ล้างทำความสะอาด หั่นเป็นชิ้นๆไว้ มาใส่ลงไปในหม้อ ปิดฝาหม้อทิ้งไว้สักครู่ จากนั้นก็เคี่ยวต่อจนกระทั่งเนื้อปลาสุกดีค่ะ หลังจากที่เราเคี่ยวเนื้อปลาไปสักพักนะคะ ก็จะมีฟองค่ะ ให้ตักฟองออกจนหมด จากนั้นเรามาเริ่มใส่ผักต่างๆกันเลยค่ะ ใส่ใบมะกรูด พริก โหระพา และผักชี จากนั้นปรุงรสชาติเพิ่มเติมความเค็มด้วยน้ำปลา ใส่พริกแห้งคั่วที่เรานำไปโขลกพอแหลกนะคะ มาใส่เพิ่มเติมความแซ่บ บีบมะนาวลงไป จากนั้นก็คนผสมให้เข้ากัน ชิมรสชาติดูอีกครั้ง ถ้าพอดีแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะเมนูต้มยำปลานิลน้ำข้นของหนึ่งนะคะ รสชาติจะจัดจ้านอร่อยทีเดียวค่ะ ได้ความหวานของน้ำกะทิด้วยค่ะท่านผู้ชม ทานกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยทีเดียว หากใครมีวัตถุดิบลองทำตามดูสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ